วิไลนาไพวัน ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์ทำมือบ้านจงเจริญค่ะ หรือชื่อแบรนด์ว่า Hug Village Art Design ค่ะ อยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ กลุ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สี่แปด ค่ะ เริ่มทำจากตุ๊กตาไหมพรมค่ะ สมัยนั้นก็เป็น otop สามดาว แล้วก็เป็นงานด้วยมือ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็เป็นงานผ้าปักด้วยมือค่ะ สินค้าของกลุ่มก็จะมี สาม ประเภทใหญ่ๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า กระเป๋า แล้วก็ของใช้ของที่ระลึกค่ะ เสื้อผ้าของทางร้านที่มีนะคะ ก็จะมีเดรสค่ะ ซึ่งเราจะทำเป็นคอลเลกชัน ซึ่งจะเป็นคอลเลกชันโมเดิร์นอาคา คอลเลกชันแมวดอกไม้ คอลเลกชัน Your Style Your Life นะคะ ซึ่งก็เป็นคอลเลกชันล่าสุดของปีนี้ค่ะ กระเป๋าจากทางร้านนะคะ ก็จะมีกระเป๋าใส่โทรศัพท์ค่ะ กระเป๋าทรงกระติบ กระเป๋าทรงคางหมู กระเป๋าเป้ กระเป๋าทรงตะกร้านะคะ ก็จะมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกใช้ค่ะ ส่วนของฝากของใช้นะคะ ก็จะเป็นพวงกุญแจกับ key cover ค่ะ ความโดดเด่นของสินค้านะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับการันตีด้วย otop ห้าดาวค่ะ เชียงรายแบรนด์ plus นะคะ แล้วก็รางวัลต่างๆ อย่างเช่น The Best of the Best จากคำชื่นชมของลูกค้านะคะ สินค้าจะโดดเด่นที่ลายปักแล้วก็การดีไซน์ผลิตภัณฑ์ค่ะ สอง สองอย่างนี้ควบคู่กันนะคะ การสร้างคุณค่าของแบรนด์นะคะ ใช้แรงงานผู้สูงอายุในชุมชนค่ะ การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มผู้พิการ คนว่างงานนะคะ คนที่เป็นโรคประจำตัวที่ไม่สามารถทำงานหนักด้วยค่ะ กลุ่มก็จะมีการย้อมสีธรรมชาติเองค่ะ ทำให้งานโดดเด่นและแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆค่ะ สถานที่ฝากขายนะคะ ก็จะมีจำหน่ายอยู่ที่เซ็นทรัลเชียงรายค่ะ เซ็นทรัลเวิลด์ เซ็นทรัลเชียงใหม่ แล้วก็โรงแรมเมอริออตสุขุมวิท ยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็โดดไปที่อีเซตันนะคะ ที่ประเทศมาเลเซียเลยค่ะ
ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ จะมีหน้าร้านอยู่ที่ทำการกลุ่มจังหวัดเชียงรายเลยค่ะ ช่องทางออนไลน์จะมีเพจ Facebook ไอ จี TikTok เว็บไซต์ แล้วก็ YouTube ค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็ได้นำ เอ ไอ เข้ามาช่วยสนับสนุนการทำงานมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือ Alisa ค่ะ ซึ่งสามารถช่วยคิดคอนเทนต์หรือเสริมไอเดียได้ดีทีเดียว รวมไปจนถึงช่วยตอบคำถามต่างๆนะคะ ให้สนับสนุนการขายให้มียอดขายเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ปักด้วยมือสัมผัสด้วยหัวใจ Hug Village Art Design ผ้าปักด้วยมือจังหวัดเจียงไฮ้เจ้า